ธรรมดาค่ะ
จานสมุดคืออะไรอ่ะรวมเหรอ ทำอะไรอ่ะเนี่ย ทุกคน
มีกั้งมีปู
นี่กาปูใบมั้งเนี่ยใช่ไหม เออเป็นเอกลักษณ์ <laughs> เอกลักษณ์ของปูมาเลย
ผิดเส้น เอามาแล้ว
พริกขั่วใช่ไหม เดี๋ยวเพิ่มเจ้าปลา
ใช่ ทีนี้ต้มยำ เป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไงบ้าง
เปรี้ยวเข้มข้นอร่อย
อร่อยใช่ไหม ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ไม่ปรุง
คู่ที่สอง
สองคู่เองที่แขกให้อ่ะสองถ้วยอร่อยที่แบบ